Moon Channel Ida Nadi ทุกคนรู้ไหมว่าในร่างกายของเรามีเส้นพลังงานลึกลับเส้นหนึ่งที่ส่งผลต่อความรู้สึก อารมณ์ และความสงบลึกในใจ เส้นนี้เรียกว่าไอดานาดี หรือเส้นพลังงานด้านซ้าย เป็นเส้นที่เชื่อมต่อกับระบบประสาทซิมพาเทติกด้านซ้าย และรู้จักกันในชื่อ Moon Channel ช่องจันทรา ซึ่งเต็มไปด้วยพลังงานเย็นละเอียดและสงบ เส้นนี้ควบคุมทั้งอารมณ์ ความรู้สึก ความปรารถนา และยังช่วยพาใจเรากลับสู่ภาวะอิสระจากโลกภายนอก ยิ่งเราใช้ชีวิตท่ามกลางความเร่งรีบ ยิ่งจำเป็นต้องคืนสมดุลของเส้นไอดานี้ และนี่คือเหตุผลที่ฉันเลือกใช้ คิว ซี วี คลื่นกระแสพลังงานควอนตัมที่ออกแบบมาเพื่อเชื่อมต่อกับเส้นพลังงานละเอียดอย่างไอดานาดีโดยเฉพาะ แค่วาง คิว ซี วี จักระที่สองขณะนั่งสมาธิหรือนอนพักผ่อน คุณจะรู้สึกถึงพลังเย็นที่ค่อยๆ ปรับสมดุลร่างกายและจิตใจ นำคุณกลับสู่ความสงบและความอ่อนโยนจากภายใน วันนี้ให้ คิว ซี วี ช่วยคุณเปิดเส้นพลังงานด้านซ้าย เพื่อชีวิตที่สงบ อ่อนโยนและเต็มไปด้วยความอิสระจากภายในจริงๆ ต้องการ คิว ซี วี กดตะกร้า ด่วนจำนวนจำกัด ถูกกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ